ภูเขาหิมะมังกรหยก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ 5A ของจีน ตั้งอยู่ใกล้เมืองลี่เจียง ประเทศจีน เป็นเทือกเขาสูงที่มีหิมะปกคลุมตลอดทั้งปี ชื่อมังกรหยกมาจากลักษณะของภูเขาที่ดูเหมือนมังกรที่กำลังเลื้อย และมีหิมะสีขาวปกคลุม ภูเขาแห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามและมีชื่อเสียง มีจุดท่องเที่ยวหลายแห่ง เช่น ภูเขาพระจันทร์สีน้ำเงิน และทุ่งหญ้าหยุนซานผิง นักท่องเที่ยวสามารถนั่งกระเช้าขึ้นไปชมวิวบนยอดเขาได้ โดยยอดเขาที่สูงที่สุดมีความสูงถึง 5,596 เมตร จุดที่ลงจากกระเช้าจะเป็นที่ความสูง 4,506 เมตร แต่จุดสูงสุดที่สามารถเดินขึ้นไปได้อยู่ที่ 4,680 เมตร ข้อควรระวัง อาการแพ้ความสูง เนื่องจากภูเขาหิมะมังกรหยกตั้งอยู่บนที่สูง อาจมีนักท่องเที่ยวบางรายเกิดอาการแพ้ความสูงได้ ควรสังเกตอาการของตนเอง หากรู้สึกไม่สบาย ควรหยุดพักและแจ้งเจ้าหน้าที่ เสื้อผ้าและอุปกรณ์ เตรียมเสื้อผ้าที่ให้ความอบอุ่น เช่น เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อสเวตเตอร์หนาๆ ถุงมือ และหมวก เพราะอากาศบนภูเขาอาจหนาวเย็น ควรมีอากาศกระป๋องติดตัวไปด้วย เนื่องจากบนยอดเขา อากาศจะเบาบาง